สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวอรุณอมรินทร์เช้าวันนี้ส่งความสุขในวันศุกร์กันยามเช้านะคะ
อืม
ศุกร์ที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ยามเช้าแบบนี้บางคนบอกว่าก่อนที่จะดูรายการเราเนี่ย
อืม
ก็ติดตามรายการธรรมะเนาะ
อ
ครับ
อยู่กับตัวเอง
า
สามสิบ วินาทีก็พึงใจแล้วนะคะคุณผู้ชมเริ่มต้นเช้าๆแบบนี้
อืม
เพราะฉะนั้นเอาเรื่องธรรมะเรื่องที่ทำให้จิตใจสงบมาฝากคุณผู้ชมก่อนเลยค่ะ ธรรมะในสวนนะคะ เชิญชวนทุกท่านไปค้นหาความสุขที่แท้จริงของชีวิตที่สวนเบญจกิติในวันพรุ่งนี้ก็คือวันเสาร์ที่ สี่ พฤษภาคมค่ะ ซึ่งแต่ละคนอาจจะมีนิยามที่ต่างกันนะคะว่า เอ๊ะความสุขของเราน่ะคืออะไร
อืม
บางคนอยากมีบ้านหลังใหญ่ๆถึงจะเรียกว่ามีความสุข
เออ
บางคนบอกว่าอยากกินอาหารร้านหรูๆแล้วฉันจะมีความสุขช้อปปิ้งแบรนด์เนมรถหรูเที่ยวต่างประเทศทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นสิ่งที่เราไขว่คว้ามาตอบสนองความต้องการของตัวเองเพื่อให้รู้สึกว่าเรามีความสุขแต่เคยถามตัวเองหรือเปล่าว่าและความสุขที่แท้จริงอ่ะถ้าเราไม่มีของเหล่านั้นเรามีความสุขได้ไหมมันคือความสุขจริงหรือเปล่าหรือว่าเรากำลังเสพติดความสุขอยู่หรือเปล่านะคะเนื่องในเดือนแห่งธรรมวิสาขะศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์อยากเชิญชวนทุกท่านมาร่วมกันหาคำตอบในการใช้ชีวิตให้มีความสุขกับกิจกรรมธรรมะในสวนชวนฟังธรรมะในหัวข้อเข้าใจชีวิตพิชิตสุขค่ะโดยพระเทพวชิระวาทีวัดประยุรวงศาวาสนะคะมั่นใจได้เลยว่าสวนเบญเนี่ยนอกเหนือจากจะสร้างความร่มรื่นทางด้านกายภาพแล้วธรรมะจะทำให้เรามีความสุขสงบในหัวใจมากยิ่งขึ้นเจอกันได้ตั้งแต่
อืม อืม
แปดโมงครึ่งเป็นต้นไปนะคะจนถึง สิบโมงเช้าบริเวณองค์พระพุทธวิสุทธิมงคลริมทะเลสาบสวนเบญจกิติมาเลยค่ะคุณผู้ชมไม่เสียค่าใช้จ่ายเข้าร่วมกิจกรรมฟรีเลยนะคะแต่ถ้าให้ดีนะ แต่งตัวแบบชุดขาวๆเออเหมาะกับการไปทำฟังธรรมะได้เลยนะคะ
ค่ะ
ทางงานเขาเตรียมเสื่อเตรียมเก้าอี้อำนวยความสะดวกให้กับทุกคนเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ส่วนอีกหนึ่งงานค่ะคุณผู้ชมสุดสัปดาห์นี้เชิญชวนทุกท่านรับชมสารคดีสืบสานพระปณิธานในหลวงรัชกาลที่เก้าในรายการเก้าเพื่อชัยชนะโดยมูลนิธิชัยพัฒนาร่วมกันกับมูลนิธิเพื่อการวิจัยและพัฒนาอย่างยั่งยืนมีการจัดทำสารคดีจำนวน หกสิบหก ตอนถ่ายทอดเรื่องราวจากประสบการณ์จริงของบุคคลที่น้อมนำเอาหลักธรรมคำสอนของในหลวงรัชกาลที่เก้ามาใช้ในการดำเนินชีวิตค่ะรวมถึงราษฎรที่มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นจากการดำเนินงานของมูลนิธิชัยพัฒนาโดยมีจุดมุ่งหมายให้สารคดีชุดนี้
อืม
เป็นบทเรียนและตัวอย่างแห่งความสำเร็จจากการพัฒนา
นับจากวันแรกที่เริ่มต้นก้าวเดิน
เพื่อให้คุณผู้ชมนั้นเกิดการรับรู้และได้ความรู้ที่สอดแทรกไปพร้อมๆกันค่ะ นอกจากนี้นะคะยังสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเก้าเพื่อชัยชนะเพื่อรับชมและศึกษาแนวคิดทฤษฎีและหลักการทรงงานของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ได้ทั้งระบบ Android และ iOS ด้วยนะคะรายการเก้าเพื่อชัยชนะจะออกอากาศทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลาตีห้าครึ่งเป็นต้นไปคุณผู้ชมจำง่ายๆเสาร์อาทิตย์ก่อนที่เราจะมาเจอกันตอนหกโมงเช้าถ้าตื่นมาแต่เช้าตีห้าครึ่งเปิดรอได้เลยค่ะกับสารคดีชุดนี้เก้าเพื่อชัยชนะโอ้แค่ได้เห็นรอยยิ้มเห็นความสุขของคนในชุมชนอยากให้ถึงวันพรุ่งนี้เร็วๆแล้วค่ะ
อืม อืม
แล้วมีหลายผลิตภัณฑ์ของชุมชนนะที่น่าจะสนับสนุน
อืม
แล้วก็เป็นเอกลักษณ์โดดเด่นของแต่ละชุมชนนั้นๆอีกด้วย
ไม่ใช่แค่ชัยชนะที่ได้รับมาแต่ว่านี่คือความยั่งยืนที่พวกเราทุกคนสามารถสัมผัสได้ด้วยตัวเองเลยค่ะ
ครับ อืม
อืมค่ะคุณผู้ชมอ่ะมีหนึ่งเหตุการณ์หนึ่งค่ะที่อยากจะถามว่าตอนนี้ลิตรเท่าไหร่อ่ะ
ลิตรเท่าไรอะ
น้ำมันน่ะลิตรเท่าไหร่อ่ะตอนนี้
โอ้โฮ
เฮ้ยมันพุ่งนะ
เออวันก่อนพี่กิ้งบอกว่า
เออ
ถังรถพี่กิ้งอ่ะคันแค่นี้คุณผู้ชม
เออ
คันแค่นี้รถพี่กิ้ง
พันเดียวเอาไม่อยู่
พันห้า
โอ้โ
โอ้โ
เต็ม
ห
ฮ
ถังพันห้าเกือบพันหก
เออ
คันนิดเดียวเอง
นี่ขนาดอีโคคาร์นะ
เออ
ช่วงนี้น้ำมันราคาแรงเหลือเกินค่ะมีหนุ่มคนนึงเนี่ยเขาบอกว่าเขาอยากซิ่งแต่ว่าน้ำมันมันแพงซื้อก็ไม่ไหวไม่รู้จะทำยังไงตัดสินใจขโมยจักรยานยนต์คนในปั๊มเลยแล้วกัน
เอ้า
อืม
นำซ้ำยังมีน้ำเปลี่ยนนิสัยที่มันทำให้ร่างกายกับนิสัยร้อนมากยิ่งขึ้นไปอีกครั้งนี้แค่น้ำใสๆธรรมดาเนี่ยมันเปลี่ยนชีวิตคนได้จริงๆนะคะ
รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเลขที่ออก เก้าแปดศูนย์หนึ่งหนึ่งหก เก้าแปดศูนย์หนึ่งหนึ่งหก ฝ่ายครั้งนะคะ รางวัลที่หนึ่ง
เป็นยังไงคะซอกิ้งค่ะเป็นซอหรือยังงวดนี้
จะให้ฟังกี่ครั้ง <chuckles> จะให้ฟังกี่ครั้ง
คุณผู้ชมงวดเนี้ยเอาจริงนะ
เออ
พี่กิ้งซื้อรางวัลที่หนึ่งถูกสี่ตัว
เออ
ถูกรางวัลที่หนึ่งสี่ตัว
เขาไม่เรียกว่าถูก
อ่ะเอาเหรอ
ถูกสี่ตัวไม่เรียกว่าถูก
มัน
เหรอ
มันต้องถูกหกตัว
ขึ้นเงินไม่ได้ ใช่
ใกล้เคียงไม่มีเหรอ
ไม่ม
<chuckles>
เลขีท้ายสองตัวสามตัวยังมีเลยอ่ะ
เออ
เออ
โอ้โหงวดนี้บอกเลยถ้าเกิดว่าพี่กิ้งสนิทกับป้าข้างบ้านต้องได้เงินแล้ว
<chuckles>
ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเต็มเต็มสลากไม่แบ่งเลยอ่ะ
เออเก็บไปหมดเลย
เออสงสัยเป็น ใช่สงสัยเราเป็นคนอร่อยไงก็เลยโดนกินอยู่
อืม
อืม
ทุกงวดไป
พี่กิ้งต้องสนิทกับป้าข้างบ้านบ้างแล้วสงสัย
โอ้โฮ ครับ
ต้องลองไปถามดูนะคะเชื่อว่างวดนี้เนี่ยหลายคนนะคะก็ชื่นมื่นแต่ก็มีหลายคนที่ซึมเศร้า
เออ อืม
ก็คือพวกเราเองเออแต่ว่าเหตุการณ์นี้ค่ะมีสาวใหญ่อยู่ที่อำเภอบัวใหญ่เขาชื่นมื่นนะ
เออ
ครับ
ยิ้มกว้างเลยดวงเฮงจริงๆค่ะรับหกล้านเต็มๆ
โอ้โฮ
นะเหตุการณ์นี้ก็เช่นกันค่ะมีหลวงพ่อองค์หนึ่งเขามรณะคากุฏิเลยเพราะจากเกิดจากอากาศร้อนจัดนะคะแต่ว่าครั้งนี้ไม่ใช่การมรณภาพธรรมดา
อืม อืม
เป็นการมรณภาพพร้อมกับเสียงกลองเพลงค่ะ
อุ๊ย
ชมเสริมโภชนาการที่ดีให้เขา ชมเลือกเอนฟาสูตรที่ใช่เสริมให้เขา เพราะเด็กแต่ละคนชอบต่างกัน ใหม่ Enfagrow A plus My Grow C Bio นมสูตรเฉพาะที่แม่อย่างชมมั่นใจ เลือกเอนฟาสูตรที่ใช่
ทำไมผมในโฆษณาถึงเงาสวย ผมด้านก็เพิ่มแสง ให้ผมเงาสวยไม่ต้อง retouch ใหม่ Dove ไฮยาลูรอนและเคราติน ผสานส่วนผสมที่ดีที่สุดจาก Dove boost ความชุ่มชื้นล้ำลึกถึงภายในนาน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ให้ผมเงาฉ่ำจรดปลาย ใหม่ Dove Hair Keratin Shine
สูตรใหม่ Super Espresso three in one เพิ่มเสน่ห์เฉพาะตัวอีกขั้น สูตรกาแฟเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เข้มขึ้น หอมขึ้น เข้มสะใจขึ้น ลองเลย
สัตว์อะไรวิ่งเร็วที่สุดในโลก ทั้งคู่เหมือนกันแทบทุกอย่าง แต่จริง ๆ แล้วเขาต่างกัน ชมเสริมยูด้วย Enfagrow Gentle Care สูตรเฉพาะที่มี เอ็ม เอฟ จี เอ็ม พี เอช พี และมีแคลเซียมที่มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของเอนไซม์ในระบบย่อยอาหาร Enfagrow Gentle Care
วันนี้กินอะไรมา
แม็กครับ
กินอะไรมา
แม็กครับ
กินอะไรดี
แม็กครับ
ติดใจความอร่อยคุ้มกับชุดสุดคุ้ม เก้าสิบเก้า บาท เก้าสิบเก้า บาท ทั้งเบอร์เกอร์ ไก่ทอดแม็ก และใหม่ข้าวไก่ทอดแม็กซอสกะเพรา ชุดสุดคุ้มอร่อยได้ทุกวันถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ที่แมคโดนัลล์
สนุกได้เต็มที่ไร้กังวลเรื่องกลิ่นกายและสิ่งสกปรก สบู่เดตตอลช่วยขจัดกลิ่นกายที่เกิดจากแบคทีเรีย ปกป้องได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ สะอาดมั่นใจไร้กังวลทั้งครอบครัว
ชมเสริมโภชนาการด้วยเอนฟาสูตรที่ใช่ เพราะเด็กแต่ละคนชอบต่างกัน Enfagrow Enfinitas ที่มีแลคโตเฟอรินจากนมโค วิตามิน บี สิบสอง มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ตามปกติของระบบภูมิคุ้มกัน เลือกเอนฟาสูตรที่ใช่
แก้คอร์รัปชันเป็นหน้าที่ของใคร ไม่ใช่แค่ใครคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นหน้าที่ของคนไทยทุกคนต้องช่วยกัน
ส่วย สินบน เกิดจากความเห็นแก่ตัว
การทุจริตมันเป็นบ่อนทำลายความมั่นคงเศรษฐกิจของประเทศ
ค่ะ มาร่วมกันฉายสปอตไลท์ส่องทุกปัญหาคอร์รัปชัน ในรายการ Spotlight Anti Corruption Season สอง ทุกวันพฤหัสบดีเวลา เก้านาฬิกาสิบห้านาทีทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่
อมรินทร์ทีวี
Head and Shoulders Apple Fresh ช่วยขจัดรังแคและให้ผมหอมสดชื่น มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ Head and Shoulders
ชมเสริมโภชนาการด้วย เอนฟาสูตรที่ใช่ เพราะเด็กแต่ละคนชอบต่างกัน เอนฟาโกร เอนฟินิทัส ที่มีแลคโตเฟอรินจากนมโค วิตามิน บี สิบสอง มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ตามปกติของระบบภูมิคุ้มกัน เลือกเอนฟาสูตรที่ใช่
สนุกได้เต็มที่ไร้กังวลเรื่องกลิ่นกายและสิ่งสกปรก สบู่เดตตอลช่วยขจัดกลิ่นกายที่เกิดจากแบคทีเรีย ปกป้องได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ สะอาดมั่นใจไร้กังวลทั้งครอบครัว
ที่แลบของแบรนด์เราค้นคว้าและวิจัยอย่างเต็มที่ และมั่นใจว่ามีคาโนซีนอยู่ในแบรนด์ทุกขวด สิ่งดีๆ ดื่มได้ทุกวัน แบรนด์มีคาโนซีน
หกโมงเก้านาทีกลับมาช่วงนี้ถามคุณผู้ชมเชื่อเรื่องอาถรรพ์เสียงกองเพลไหมครับเพราะว่าในบางพื้นที่เนี่ยบอกว่าก่อนที่จะมีการฉันเพลเนี่ยวัดเขาก็จะตีกองเพลเป็นการบอกเวลานะฮะแต่ว่าถ้าเสียงเพลเสียงกองเพลเนี่ยมันดังโดยที่ยังไม่ถึงเวลานั่นคือเสียงกองเพลอาถรรพ์ครับแล้วครั้งนี้เนี่ยเกิดขึ้นที่วัดนะครับมีพระอยู่รูปหนึ่งไม่ได้มาฉันเพลเป็นเวลาสองวันติดๆชาวบ้านเห็นแล้วก็เป็นห่วงนะครับปรากฏว่าไปเรียกพระรูปนี้ที่กุฏิเลยว่าทำไมท่านไม่ลงมาฉันเพลปรากฏไปถึงกลายเป็นร่างมรณภาพขึ้นอืดอยู่ภายในกุฏิแล้วชาวบ้านบอกว่าก่อนที่จะมาเจอร่างของพระรูปนี้ได้ยินเสียงกองเพลดังขึ้นทั้งทั้งที่ไม่ใช่เวลาฉันเพลครับ เปิดไฟได้ด้วย
โอ้เป็นธงชาติเลยไหม
อืมอ่ะขอแสดงความยินดีด้วยนะครับวันนี้เปิดที่ชลบุรีก็เป็นเรื่องดีๆรับทรัพย์กันไป
นี
ก็ ป่วดใจนะเดี๋ยวพอพี่ต้นมาเขาไม่มีเรื่องดีชลบุรีให้คุณแล้ว
ทำไมอ่ะ เดี๋ยวพี่บอลสกัดเขาเอง
<laughs> เออยินดีด้วยนะคะคุณผู้ชมอ่ะชีวิตยังต้องสู้เฮ้ยพี่บอลหกโมงแล้ว
เออเติมตังค์ไว้แล้วคุณอ่านไปเดี๋ยวพี่บอลจะซื้อ
รอเลย
สลากดิจิตอลเปิดแล้วนะคุณผู้ชมและเดี๋ยวมารอดูกันได้เพราะว่าช่องเราถ่ายทอดสดนะคะจริงๆเรื่องแบบนี้ถามว่าเราเสนอความงมงายไหมดิฉันบอกเลยว่าไม่
ครับ
อืม
มันคือความหวังค่ะมันคือ
อืม <laughs>
ใช่
ความหวังของเรา
เออ
ค่าแรงจะขึ้นสี่ร้อยอ่ะดีใจแต่ว่าข้าวของอ่ะมันขึ้นรอไปแล้วเพราะฉะนั้นความหวังเล็กๆน้อยๆของเราอ่ะเดือนหนึ่งสองครั้งเท่านั้นเองแล้วก็มานั่งรอหน้าจออมรินทร์ได้เราถ่ายทอดสดไปพร้อมๆกันนะคะ
ครับ
ถ้างวดที่ผ่านมารู้สึกเจ็บอกเจ็บใจไม่เป็นไรงวดต่อไปเรายังต้องสู้เดี๋ยวพาไปส่องกันต่อเนื่องเลยก็แล้วกันค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าที่นี่เจ้าของเขาบอกว่าแม้จะมาหลังวันหวยออกแต่งวดหน้ายังมีนี่
อืม
ในช่วงอากาศร้อนแบบนี้ไม่ใช่แค่มนุษย์ที่ร้อนนะคะ
อืม
แม้กระทั่งช้างก็ร้อนเช่นเดียวกันค่ะเหตุการณ์นี้มีหนุ่มใหญ่คนหนึ่งกำลังออกหาปลาอยู่บริเวณลำห้วยนี่แหละแต่ปรากฏว่ายังไม่ทันได้ปลาเจอช้างตกมันวิ่งไล่เขาก็วิ่งหนีหวังว่าจะรอดแต่สุดท้ายโดนกระทืบไส้ไหลค่ะ
ครับ อืม
นี่ค่ะเป็นสภาพศพเสื้อผ้า
อากาศร้อนที่ว่าในแต่ละพื้นที่ร้อนเหมือนกันแต่ว่าอุณหภูมิต่างกันนิดหน่อยคือคำว่ารู้สึกร้อนเนี่ยพวกเรารู้สึกพร้อมกันทั้งประเทศเลยแต่ว่าอาจจะมีบางจุดนะคะที่มันร้อนมากๆอย่างเช่นจุดของภาคอีสานที่พื้นที่ป่าเป็นพื้นที่ราบสูงเนาะพอยิ่งสูงก็ยิ่งใกล้พระอาทิตย์แล้วป่าถ้าอาจจะมีไม่มากมันก็ยิ่งทำให้ความร้อนอบอ้าวเนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ที่อุดรธานีค่ะร้อนถึงขั้นที่ว่าเป็นฮีทสโตรกเสียชีวิต
อืม อืม
สองราย
อื้อฮือ
รายรอบอากาศอะนะอ่ะพูดถึงเรื่องของปลาตายอยู่ในเขตวัด
อืม
ปกติเรามักจะเห็นนะคะคุณผู้ชมว่าวัดหลายที่มีบ่อน้ำเพื่ออนุญาตให้ปล่อยปลาได้ปล่อยได้แต่ว่าจะมาซื้อขายสิ่งมีชีวิตเนี่ยบางวัดเขาก็ติดป้ายว่าไม่อนุญาตเหมือนกันครั้งนี้แม่ค้าที่ขายปลาค่ะเขาบอกว่าเขาก็ไม่ได้ขายในวัดนี่ก็ในเมื่อวัดติดป้ายว่าห้ามขายสิ่งมีชีวิตในวัดเขาก็ออกมาขายหน้าวัดแต่ปรากฏว่าผู้ใหญ่บ้านชุดใหม่หลังจากที่เข้ามาทำงานอย่างแข็งขันไม่อนุญาตให้คุณป้าขายเข้ามาทำร้ายร่างกายกันแล้วป้าที่ขายปลาสู้ค่ะ
ครับ อืม
ในวัดก็ยังเกิดขึ้นไม่แปลกค่ะว่าทำไมตามตึกตาบ้านช่องเนี่ย
อืม
ก็มีปัญหากันได้บ้านใกล้เรือนเคียงมีเพื่อนบ้านดีก็มีชัยไปกว่าครึ่งแต่ว่าเหตุการณ์นี้ค่ะแค่ปัญหาเรื่องขยะถึงขั้นว่ายิงกันตายหน้าบ้านเลยค่ะ
ครับ
หยุดอยู่ซื้อจะเพิ่ง เก้าสิบแปดดีอยู่เคลื่อนไปก่อน ไปขึ้นรถ